สวัสดีค่ะ ใครมีปัญหาโพสรูปลง IG ไม่ได้ทางนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราเปิดหน้าจออย่างนี้นะคะ อันนี้ระบบ Android นะ เราเข้าไปที่แอป Play Store ก่อนค่ะ พอเข้าแอป Play Store แล้วนะคะ แล้วก็ค้นหาที่ IG อันนี้ก็พิมพ์ไว้แล้วนะคะ IG เรากดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้าไปใน IG แล้วใช่ไหมคะ เขาจะขึ้นว่าให้เราอัปเดตนะคะ ถ้าเกิดว่าของใครยังไม่ได้ขึ้นว่าอัปเดตให้กดอัปเดตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าของใครขึ้นว่าเปิดก็คือว่าอัปเดตแล้วนะคะ อันนี้ก็กดเข้าไป รอสักครู่นะคะ รอเขาอัปเดตนะคะ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อะค่ะ คือว่าโพสรูปทีละ10รูปไม่ได้เลยอะค่ะ โพสรูปหลายๆรูปไม่ได้ โพสได้แค่รูปเดียวเนาะ เราขออัปเดตสักครู่นะคะ และแล้วก็เสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าของใครอัปเดตแล้วก็เขาก็จะขึ้นคำนี้เลย ก็จะไม่เขียนว่าอัปเดตนะคะ โอเค เราก็จะกดเข้าไปค่ะ พอกดเปิดแล้วเราก็กดเพื่อที่จะโพสต์รูปนะคะ เราก็กดเป็นโพสต์หลายๆรูป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วเราก็กดลูกศรต่อไป ขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะกดลูกศรตัวนี้ไม่ได้ กดเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ กดเท่าไหร่ก็ไม่ติด ให้เรามาที่รูปสุดท้ายค่ะ เข้าไปที่รูปสุดท้ายแล้วก็กดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มากดติ๊กถูกค่ะ พอติ๊กถูกแล้วนะคะ เราก็กดลูกศรไปอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ปกติที่มีปัญหาก็คือจะเข้าขั้นตอนนี้ไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็สมมติว่าเราจะพิมพ์เป็นนู่นนี่นั่นไปนะคะ แล้วเราก็กดโพสต์ ก็จะติดปกตินะคะ นี่เลยก็จะมาแล้ว ที่เรากดโพสต์เมื่อกี้นะคะ 10 รูป เท่านี้ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เดี๋ยววันไหนมีอะไรดีๆ แปลกๆใหม่ๆ จะมาโพสต์แชร์กันอีกนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย